หนุ่มญี่ปุ่นนะครับเพจบันทึกภาษาไทยของผมเนี่ยโพสถึงการเมืองไทยโดนคนเห็นต่างถล่มจนต้องออกมาขอโทษคนแห่ให้กำลังใจว่านะไหนดูซิโอ้คอมเมนต์นะฮะรถกะทิคว่ำเหรอคะ <laughs> ทำไมมันมีอะไรครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะเขาบอกนี่นะหนุ่มญี่ปุ่นนะครับผมเขาโพสถึงแบบเป็นนี่ไงฮะโพสถึงการเมืองไทยนะฮะก็แสดงความเห็นได้อะไรได้นะผมบอกไว้ก่อนนะผมจะเป็นคนหนึ่งที่ผมคิดว่าคนต่างชาติพูดเรื่องในประเทศเราได้ครับผมเพราะเราไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกมันจะมีพวกปัญญาอ่อนประเภทหนึ่งที่แบบว่าผมพูดเลยแล้วกันนะครับเป็นพวกที่ชอบมองว่าชาวต่างชาติไม่ควรยุ่งกับเรื่องภายในประเทศทำไมล่ะครับก็จะอยู่กับเขาไม่ใช่หรอก็เขาก็ต้องมาท่องเที่ยวบางคนก็อยากจะมาอยู่อาศัยอยากจะมาลงทุนในประเทศไทยถ้าเขาไม่รู้เรื่องราวในประเทศไทยถ้าเขาไม่ยุ่งเรื่องราวในประเทศไทยแล้วเขาจะมาประเทศไทยทำหอยอะไรครับผมเขากลับไปประเทศเขาดีถูกไหมนั้นถูกปะล่ะเราอยู่บนโลกเดียวกันเราไม่ได้อยู่บนแบบคนละดินแดนกันเขาไม่ใช่แบบประมาณว่าพอเข้ามาในไทยปุ๊บแม่งกลายเป็นอีกดินแดนหนึ่งเลยใช่ไหมอะทุกคนต้องเข้ามาประเทศไทยแล้วพูดภาษาไทยหมดถ้าเกิดว่ามึงไม่พูดภาษาไทยเท่ากับว่ามึงกำลังดูถูกดูหมิ่นดินแดนกูมึงมายุ่งมึงมายุ่งเรื่องราวของประเทศกูทำไมไอ้ไกจินอะไรอย่างงี้ถูกไหมล่ะฮะไม่ว่าคุณจะเป็นใครอยู่ในชาติไหนคุณควรมีสิทธิ์ในการวิจารณ์การเมืองได้เพราะถือว่าคุณเนี่ยอุตส่าห์ถอดสังขารเพื่อไปเยี่ยมประเทศเขาเพื่อไปเยือนประเทศเขาไปใช้อากาศของประเทศนั้นในการหายใจทุกคนมีโอกาสในการที่แบบว่าจะวิจารณ์การเมืองได้อะไรได้ต่อให้คุณเป็นคนประเทศไหนก็ตามนะครับไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็นคนประเทศนั้นอย่างเดียวจะวิจารณ์การเมืองของในประเทศนั้นได้อะไรได้ไม่ต้องมาเป็นประเภทประมาณว่าแบบเนี่ยไม่ใช่เป็นคนในประเทศแล้วมาวิจารณ์การเมืองบ้านเราทำไมถึงทำไมถึงมายุ่งเรื่องการเมืองบ้านเราทำไมฝรั่งถึงต้องมายุ่งการเมืองบ้านเราด้วยอืมทั้งที่เราก็ไปด่าการเมืองบ้านเขาอยู่เรื่อยๆเออก็เสลอพอกันแหละครับถึงเวลานั้น
ไอ้พวกที่พูดแบบนั้นอะรู้การเมืองประ
มีกลุ่มนั้นเขาก็ด่าการเมืองฝั่งนั้นเรื่อยๆผมก็เลยไม่เข้าใจครับว่าแบบว่าแบบอ้าวห้ามเขาด่าเราแต่เราด่าเขาได้หมายความว่าไงเออไอ้ผู้ที่พูดแบบนั้นอ่ะรู้การเมืองประเทศหรือมาก่อนประเทศเราอีกใช่ไหมเออนะครับโดยเฉพาะอเมริกาไงใช่ไหมล่ะฮะอืมด่าอเมริกาเก่งๆครับผมนะแต่ว่าแบบพอคนมาด่าประเทศไทยนี่คือแบบโอ้โหแบบโกรธเป็นฟืนเป็นไฟมากเลยใช่ไหมเขาบอกว่าไม่มีสิทธิ์มาด่าประเทศเราอะไรนู่นนี่นั่นนั่นแหละครับผมนะอ่ะเดี๋ยวดูกันนะครับยี่สิบสี่มีนาคมอิซากะหนุ่มญี่ปุ่นเจ้าของเพจบันทึกภาษาไทยของผมได้ออกมาโพสต์ถึงการเมืองไทยว่าในภาษาญี่ปุ่นมีสำนวนว่านกที่บินออกจากผิวน้ำจะไม่ทำให้น้ำขุ่นความหมายคือจากไปด้วยดีจบด้วยดีจบสวยการตัดสินใจลาออกยากก็จริงแต่อย่างน้อยตอนสุดท้ายก็ฟังเสียงประชาชนดีๆนะครับ
โดยเฉพาะเมกา
เออเขาอาจจะพูดถึงตัวของแบบเป็นนี่ก็ได้อาจจะพูดถึงตัวบริษัทแบบเป็นเพื่อนร่วมงานเขาหรือเปล่าการตัดสินใจลาออกอ่ะยากก็จริงออกยากเนาะมันไม่ได้ออกยากเพราะว่ามันไม่นี่หรอกเนาะมันกระบวนการมันเยอะหรืออย่างไรแต่ออกยากเพราะว่ามันแบบนาดนะครับผมเออไม่หรอกไม่หรอกการตัดสินใจลาออกมันยากหรอไม่ยากไม่ยากมันแค่นาดเฉยๆครับผมเอออย่างน้อยก่อนที่จะออกเนี่ยก็ฟังเสียงประชาชนหน่อยไหมล่ะอืมนะฮะให้ฟังเสียงประชาชนหน่อยแล้วหน่อยใช่ไหมอันนี้พูดถึงตัวมาเป็นแบบไอ้นี่ใช่ไหมคุณศักดิ์สยามใช่ไหมชัวร์เลยครับผมนะตรงนี้เชื่อเชื่อว่าน่าจะพูดถึงคุณศักดิ์สยามที่แบบว่าคุณศักดิ์สยามก็คือว่าเขาเนี่ยเนาะเขาก็คือว่าแบบเออโดนให้ออกจากตัวมาเป็นกระทรวงนี่แล้วคมนาคมแล้วอะไรแล้วชัวร์เลยครับนะนี่ฮะคือต้องฟังเสียงประชาชนด้วยนะรู้ไหม ไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีๆก็คือคิดจะออกเนี่ยแล้วก็แบบโอ้โหไม่แบบฟังเสียงประชาชนเลยเลยเลยมันแย่มากเลยมากเลยครับนะตรงนี้นะฮะอืมท่านอิมเนี่ยก็คืออะไรเนี่ยไม่ให้ออกคนญี่ปุ่นอ๋อ ท่านอิมไม่ให้ออกโอเคโอเคโอเคไม่ไม่หรอกเขาอาจจะให้ออกอยู่แต่ว่าอันนั้นมันน่านะครับผมก็เลยกลายเป็นว่าแบบความน่ามันเหนือกว่าตัวมาเป็นนี่ไงมันเหนือกว่าท่านอิมมาถึงเวลานั้นนะฮะอืมคืออย่างไรก็ตามเนี่ยดูเหมือนการโพสต์ดังกล่าวจะทำให้คนบางกลุ่มไม่พอใจแล้วมาวิจารณ์ใส่อิซากะกันมากมายแป๊บนึงเขาโพสเขาโพสแค่นี้เนี่ยนะแล้วเป็นฟืนเป็นไฟเหรอเขาไม่ได้ด่าแรงเลยนะ <laughs> แป๊บนึงนะเออเขาก็พูดถูกอยู่ปะวะเขาไม่ได้ด่านะเนี่ยเขาพูดแบบในเชิงประมาณว่าแบบถ้าเกิดว่าแบบจะลาออกก็ต้องฟังเสียงประชาชนอะไรอย่างงี้บ้างใช่ไหมล่ะครับผมนะคือไม่ไม่ใช่ว่าแบบต้องฟังเสียงประชาชนด้างแต่ว่าแบบว่าการตัดสินใจลาออกมันยากแต่อย่างน้อยตอนสุดท้ายฟังเสียงประชาชนดีๆก็คือประมาณว่าแบบเออให้แบบพิจารณาดูดีๆหรือแม้แต่ว่าแบบก็เอามาเป็นบทเรียนดีๆเพราะเผื่อจะได้ใช้ในการแบบเป็นแทคติกและกลยุทธ์ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปใช่ไหมล่ะครับผมเขาก็พูดถูกนะเขาไม่ได้พูดแรงเลยนะเนี่ยถึงเวลานั้นนะแล้วคนบางกลุ่มเขาบอกว่าคนต่างชาติไม่ควรที่จะ กับการบ้านเมืองของคนอื่นนะคะเห็นไหมเนี่ยมันจะมีพวกแบบนี้จริงไอ้พวกที่แบบว่าชอบไม่ตัวต่างชาติมายุ่งการเมืองบ้านเราอะครับผมมันมีพวกแบบนี้ที่แบบเป็นพวกที่ก็คือรู้สึกว่าแบบการเมืองประเทศไทยแม่งแตะต้องไม่ได้เพราะแม่งศักดิ์สิทธิ์มากเลยมากนู่นนี่นั่นเขาแตะต้องการเมืองบ้านเราไม่ได้แต่เราไปแตะต้องการเมืองบ้านเขาได้เออตลกมากอะไรมากนะครับผมคือจะอยู่ร่วมกันเป็นโลกกันใช่ไหมครับหรือว่ายังไงหรือว่าจะแยกกันอยู่แล้วจะเป็นแบบเกาหลีเหนือไหมที่แบบว่าก็คือว่าเกาหลีเหนือเนี่ยคือทุกๆชาติห้ามมายุ่งกับกูถ้าเกิดว่ากูไม่อนุญาตแต่กูสามารถด่าอเมริกากูสามารถวิจารณ์การเมืองอเมริกาได้เรื่อยๆอ่ะอ๋อจะเอาแบบเกาหลีเหนือใช่ไหมนั่นแหละครับคือแบบสิ่งที่ตัวมาคนกลุ่มนี้เขาต้องการให้เป็นถ้าต่างชาติไม่ควรที่จะมาแบบกับการเมืองบ้านคนอื่นอะไรอย่างงี้ถูกไหมถ้าเกิดจะคิดอย่างนี้นะฮะอ่ะถ้าไม่พอใจก็เชิญไปหาที่อื่น โอ้หรือกลับไปญี่ปุ่นก็ได้นะคะมาอยู่บ้านคนอื่นแต่ทำนิสัยแบบนี้ตลกค่ะ อยู่ไทยมานานเท่าไหร่กันถึงอาจหารวิเคราะห์สภาพสังคมการเมืองประเทศนี้โอ้ยเขาอยู่แค่ประมาณวันเดียวเขาก็รู้ครับประเทศนี้มันแบบเป็นยังไงครับผม <laughs> ไม่ต้องอยู่นานขนาดนั้นก็ได้คืออยู่มาเนี่ยนานขนาดนั้นถึงขนาดขั้นที่แบบว่าสามารถที่จะวิจารณ์การเมืองบ้านกูได้เลยใช่ไหมน่าจะเชิญคนคนนั้นมาครับคนที่เขาใช้บริการแบบนำเที่ยวอ่ะเออเขาชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้วอ่ะเพราะว่าคนนั้นเขาน่าจะรีวิวสภาพแบบบ้านเมืองได้ดีเลยนะสภาพการเมืองไทยได้ดีเลยว่าแบบว่าสุดท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็คือแบบว่าถ้าจะอยากรู้จักเมืองไทยเนี่ยเราต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนนะผมว่าแบบจะเรียกว่านะคนนั้นน่าจะรีวิวดีอยู่นะเออเขาบริการดีๆนะครับตรงนั้นเออใช่ไหมล่ะครับน่าจะได้รู้ทุกซอกทุกมุมรู้บางเรื่องที่แม้แต่คนไทยเองก็ยังไม่รู้อ่ะเออใช่ไหมบางเรื่องอ่ะบางเรื่องคนไทยยังไม่รู้เองเลยถึงเวลานั้นอ่ะคนไทยเขายังไม่รู้เองเลยอ่ะแต่ว่าแบบเนี่ยคนนั้นเขารู้ก่อนด้วยครับผมคือแบบแหมนะเออผมอายต่างชาติเหรอครับผมอายทำไมครับผมนะเออจะไปอายมันทำไมมันเป็นพ่อมึงเหรอเออเนี่ยเอาพูดไปเลยแรงๆเลยเอาจริงผมเห็นด้วยกับตัวคนที่เขาคอมเมนต์ด่าคนญี่ปุ่นเนี่ยแม่งเป็นใครเออมึงไปอายมันทำไมมันเป็นพ่อมึงเหรอเออไม่ใช่พ่อของเราคือตัวแบบเป็นองค์พระบาทสมเด็จ คือคือคือใช่ไหมครับคือไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่มึงไม่ต้องไปแคร์มันมันไม่อยากมาก็ไม่ต้องให้มันมายังมีคนอยากมาเที่ยวประเทศไทยตั้งเยอะตั้งแยะ
กลับจากไหว้เจ้าที่ลำลูกกาเห็นกำลังอ่านข่าวเดือดเดือดเลย
เออดีครับผมคุณบุรินทร์นะครับผมนะอ๋อไปไหว้เจ้าที่ลำลูกกามานะฮะเห็นกำลังอ่านข่าวเดือดๆเลยครับนั่นแหละครับคุณบุรินทร์นะฮะไปเจอคนจีนมาใช่ไหมคุณบุรินทร์นะไปด่ามันครับเอออย่ามาเสือกเรื่องเมืองไทยเยอะอย่าให้มันวิจารณ์การเมืองไทยนะบอกไว้ก่อนเพราะถ้ามันกล้าวิจารณ์การเมืองไทยอ่ะมันอาจหาญมากเว้ยเออมึงเป็นใครเออเคยแบบว่ากล้ามาบังอาจวิจารณ์ตัวมาเป็นการเมืองบ้านเราเลือกพระเจ้าตากก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะฮะเลือดใส่เลือดเดียวกันมันก็ไม่ใช่เออไม่เป็นไรมึงไม่มาไม่มาไม่มาก็ไม่ต้องมาเฮียใครคอยใครแคร์ใครแคร์นี่ครับมาไม่ไม่ต้องให้แม่งมาพูดไปเลยบอกบอกใส่หน้ามันพูดไปเลยไม่ต้องให้แม่งมามีคนอยากไปเที่ยวเมืองไทยตั้งเยอะตั้งแยะคือพูดพูดไปเลยครับบอกบอกมันไปเลยบอกมันไปเลยว่าแบบว่าคือมันไม่มาไม่ต้องมาใครแคร์ครับผมใครงอครับผมถามจริงเอออืม
พี่อิซากะอยู่ไทยมาแล้วแล้วด้วยไงถึงแม้จะไม่มากแต่พี่แกก็รู้ว่าประเทศไทยมันเป็นยังไง
นั่นแหละนะ โอเค เออ คุณแชมป์นะพี่สกาดอยู่ไทยมาแล้วด้วยไงถึงแม้จำไม่มากแต่พี่แกก็รู้ประเทศไทยเป็นยังไง คือคือพ่อกับแม่เขาเป็นคนไทยปะถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ก็แบบนั่นนะเออพ่อแม่เขาเป็นคนไทยปะอิสกาเลยเนี่ยถ้าไม่ใช่ก็แบบอย่ามาวิจารณ์อืมไม่ได้เลือกพระเจ้าตากเหมือนกูอ่ะอย่าวิจารณ์เมืองไทยเออบอกไว้ก่อนส่วนกูเลือกพระเจ้าตากกูด่านายกได้ไม่เป็นไร
เมียเสียก็เชื้อสายจีนทั้งนั้นนะเห็นไหว้ตรุษ
ล้อเล่นจริงๆใครก็พูดก็พูดได้แหละครับผมนะเออพูดก็พูดได้คนโลกเดียวกันดาวดวงเดียวกันนะครับผมนะอืมแต่คนกลุ่มนี้เขาไม่น่าจะอยู่ในดาวดวงเดียวกันกับเรานะครับเป็นกลุ่มที่ไปด่าตัวคุณอิสกาเนี่ยน่าจะอยู่ดาวที่เรียกว่าอะไรนะดาว เอ่อดาวอะไรนะทุกคนที่แบบว่าแบบ ดาวที่คนกลุ่มนี้เขาจะอยู่กันอะดาวอะไรดีเนาะเออ เฮ้ยไอ้เหี้ยคอมเมนต์คอมเมนต์แรงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แล้วก็คอมเมนต์แรงเกินคอมเมนต์แรงเกินใจเย็นนะครับนะเออเฮ้ยคอมเมนต์แรงผมไม่กล้าพูดนะเนี่ยคอมเมนต์นั้นอ่ะเออดาวแบบดาวดาวดาวโจรแล้วกันนะ <laughs> ดาวโจรเป็นหุ้นแล้วกันนะถึงเวลานั้นนะไอ้เหี้ยคอมเมนต์แรงว่ะ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องแรงขนาดนั้นนะให้ผมแรงคนเดียวเนาะอ่าทุกคนจะได้ไม่ต้องโดนคดีกับผมด้วยเลยด้วยเออเนี่ยมันเป็นใครคือแบบมันมันไม่มาคนเดียวอ่ะผมไม่แคร์หรอกผมไม่ง้อหรอกยังมีคนอยากมาเที่ยวประเทศกูตั้งเยอะพูดไปเลยดูด้วยนี่เป็นไงคนอยากมาเที่ยวประเทศกูตั้งเยอะตั้งแยะมันเป็นใครครับถามจริงมันเป็นใครเออคนอยากมาเที่ยวประเทศกูตั้งเยอะคือแบบไม่ง้อหรอกเฮียญี่ปุ่นอ่ะโอ้โหบอกไว้ก่อนเลยญี่ปุ่นมันยิ่งแบบสนับสนุนนะเลือกข้างด้วยญี่ปุ่นอ่ะระวังภัยจะเข้าตัวด้วยเลือกข้างเหรอฮะเลือกข้างใช่ไหมโถไปแบนไปประนามเขาแบบอยากจะทำเป็นพระเอกไปขี้ข้าอเมริกาสิถึงเวลานั้นไปร่วมโหวตแหม ไม่รู้การเมืองเลือกข้างไม่ถูกต้องระวังอภัยจะมาเยือนไม่รู้ซะแล้วว่าทำอะไรไปก็ไม่คิดไอตัวมันเป็นประเทศแม่ของคุณนะฮะและยังอาจยังมีแบบจะแลกนะความกล้าหาญมาวิจารณ์การเมืองบ้านฉันอีกเถอะนี่บอกไว้ก่อนเลยแบบว่าเธอเป็นใครเธอบังอาจมาวิจารณ์บ้านเมืองฉันฮะร้อยสี่สิบเอ็ดชาติรวมไทยอ้าว เอ้าโหวตหนุนมติ ยู เอ็น เรียกร้องรัสเซียรัสเซียยุติสงครามเฮ้ย เฮ้ยห้ามแม่งไหมเฮ้ยเอา เอา เอาผมก็หมาดิทำไมอย่างเงี้ยเอา เฮ้ยเฮ้ยผมหมาดิทำไมทำอย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยผมว่าผมว่าเราอ่านผิดว่ะแป๊บนึงนะเว็บแบบ Google Chrome ผมแม่ง bug ว่ะเออคือแบบบางทีผมเปิดแท็บ Google Chrome เยอะไปแล้วมัน bug ครับผมนะเออเฮ้ย Google Chrome bug เว้ยเฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ยมา Google Chrome bug ว่ะไม่ได้แล้วเอออะไรเนี่ยฮะที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติได้รับมติเห็นชอบอย่างท่วมท้นเรียกร้องให้รัสเซียยุติสงครามในยูเครนในขณะที่กลุ่ม จี เจ็ด ประกาศเพิ่มงบประมาณสนับสนุนยูเครนก้อนใหญ่ท่ามกลางสงครามที่ยื้อมาหนึ่งปีในขณะที่สมาชิกที่ลงคะแนนคัดค้านมีเจ็ดประเทศเบลารุสเกาหลีเหนือโอ้โหแต่ละประเทศเอริเทรียนะมาลีนิการากัวรัสเซียซีเรียโอ้โหแต่ละแต่ละที่ครับผมนะ โอ้โหดีนะเราไม่ได้ไปอยู่ในโซนคัดค้านอ่ะเพื่ออยากดังไงจะได้ไปอยู่คัดค้านกับเขาบ้างหรือไงละกันนะฮะถึงเวลานะนะไม่ได้บักครับแต่พี่โดน skill นกสองหัว เฮ้ยได้ไงอ่ะ จี ยี่สิบ เนี่ยเหรอ อีญี่ปุ่นนะเลือกข้างผิดนะระวังนะเราเป็นเพื่อนได้กับทั้งสองชาติ <laughs> รู้ป่ะรู้ป่ะรู้ป่ะ รู้ป่ะประเทศไทยเก่งนะเว้ยเราเป็นเพื่อนได้กับทั้งสองชาติเลยอะอเมริกาเป็นเพื่อนกับทั้งสองชาติได้ปะ เออใช่ไหมอ่ะเออญี่ปุ่นเป็นเพื่อนกับทั้งสองชาติเปล่าโอ้โห บอกไว้ก่อนเลยเราเลือกเพื่อนดีเรามีเพื่อนดีฉะนั้นเนี่ยเพื่อนที่ดีจะเอาสิ่งดีๆมาให้กับเรา
สัตว์ประจำชาติเรานี้นกสองหัวปะครับ
นะครับอืม นี่นะเฮ้ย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 เขา เขาเรียกว่าอยู่เป็นไงอยู่ไม่เป็นนี่เออเนี่ยก็อยู่ไม่เป็นก็เลยต้องมาอยู่ประเทศไทยอยู่ญี่ปุ่นเลยไม่มีความสุขก็เลยแห่มาอยู่ไทยกันไงเพราะว่าไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่แบบว่าแบบมีความดีงามเป็นประเทศที่แบบสวยงามรักสงบเราไม่เคยตีกับใครเรานั้นก็คือไม่เคยมีความขัดแย้งทุกคนเนี่ยยิ้มง่ายไหว้สวยมีรอยยิ้มทุกคนศรัทธาในตัวศาสนาที่ไม่สร้างความเกลียดชังรักกันทำบุญทำทานกันไหว้องค์สมเด็จตรงนั้นเพราะท่านได้คอยคุ้มครองให้กับประเทศไทยเราเนี่ยก็คือได้อยู่ในสภาวะที่สงบสุขแล้วก็ไม่มีแบบเป็นภัยพิบัติสงครามเหมือนกับตัวมาประเทศอื่นเขา
เรื่องใหญ่ของที่ประชุมเพราะว่าสงครามยูเครนกระทบกับเศรษฐกิจโลก แล้วก็กระทบกับทุกประเทศจากราคา
ไม่ไม่เอ้ยมั่วมั่วเฮียมั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้วพูดอะไรนะสงครามรัสเซียยูเครนกระทบเศรษฐกิจโลกครับกระทบอะไรรู้ไหมครับ รู้ไหมนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเนี่ยนะเขามาเที่ยวประเทศไทยอ่ะเป็นอันดับต้นๆเลยนะเขาไม่ได้เดือดสงครามไม่นี่แม่งมั่วเฮีย Standard แม่งเป็นสื่อแบบที่ได้รับเงินจากตัวจอร์จโซลอสมาพูดไปเลยครับตัวของ Standard ได้รับเงินจอร์จโซลอสมาทีนี้พอ Standard ได้รับเงินจอร์จโซลอสมาปุ๊บเนี่ย Standard ก็ลงข่าวแบบเนี้ยคือลงข่าว discredit ลงข่าว discredit บอกว่าแบบสื่อนอกตีแผ่รัสเซียหนีสงครามมาไทยซื้อซื้อได้ได้รับการจ้างมาโดยจอร์จโซลอสจริงๆเขามาเที่ยวรัสเซียมาเที่ยวตัวมาเป็นประเทศไทยเยอะที่สุดระดับต้นๆรู้เปล่าเออเขามาเที่ยวกันเขามาแบบจะเรียกว่าไงนะแบบมามาปาร์ตี้กันในประเทศไทยเรา
ปู่ไหวไหมครับดูหลอนหลอนแปลก
เออเที่ยวเป็นปีเลยเหรอครับผมรอเขาก็รักเขาเมืองไทยไงเออทำไมทำไม ไม่พอใจออกไปไปเออเออคือแบบเฮียเบื่อเด็กไทยสมัยนี้ว่าเด็กไทยสมัยนี้แม่งนะหาเรื่องเกลียดชังชาติประเทศตัวเองตามคำพูดของคนคนหนึ่งที่ผมชอบมากผมจำชื่อเขาไม่ได้เพราะผมอยากจำเขาบอกงี้ไว้เขาบอกว่าขอให้กูได้ชังชาติจริงไอ้พวกเด็กไทยสมัยนี้นะขอให้กูได้ชังชาติไม่มีเหตุผลอะไรทั้งนั้นอ่ะกูขอชังชาติไว้ก่อนกูจะชังชาติกูจะแบบเกลียดประเทศไทยคือแบบประเทศไทยมีอะไรไม่ดี อ่ะพูดไปเลยประเทศไทยมีอะไรไม่ดีไม่งั้นอ่ะรัสเซียจีนเขาไม่มาเที่ยวบ้านเราหรอกถ้าการศึกษาประเทศไทยแล้วไม่ดีอ่ะรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาของเกาหลีเหนือเขาไม่มาดูงานที่ประเทศไทยหรอกประเทศไทยมีอะไรไม่ดีพูดมาเลยพูดมาเลยพูดมาเลยอะไรไม่ดีครับประเทศไทยพูดไปเลยครับผมคือแบบโอ้อคติเอาจริงอะมาประเทศทุกประเทศได้รับผลกระทบจากสงครามรัสเซียยูเครนไม่ครับไม่ใช่ประเทศไทยประเทศไทยนะรัสเซียเขายังเป็นเพื่อนเราอยู่แต่ประธานาธิบดีเขาอ่ะเขาไม่ได้มางานเอเปก เพราะเขาไม่ว่าง บางคนว่าเขาเพิ่งแพ้มา ไม่เป็นไรเขาไม่ว่างครับเขาเขาอาจจะติดงานอยู่ ก็ยังดีกว่าตัวคนที่แบบไม่มาเพราะว่าเขาติดงานแบบงานแต่งหลานนั่นแหละโอ้ย อ่ะเนี่ยนะบอกไว้ก่อนเลยอีกคนหนึ่งอ่ะมาไม่ได้เพราะเขายุ่งจริงเพราะเขาต้องทำภารกิจเพื่อกอบกู้ประเทศชาติของเขาแต่อีกคนหนึ่งอ่ะไม่มาเพราะงานแต่งหลานเป็นไงล่ะเจ๋งกว่าเจ๋งเจ๋งเออเขียนข่าวไอ้เนี่ยช่องนี้แม่งได้รับเงินจากจอร์จ
เกาหลีเหนือนี่
ซอรอสมาได้รับเงินจากอิลูมินาติมาตัวออกมาเป็นแบบชาวเซเวียอยู่เบื้องหลังเขาแบบบอกไปเขียนว่าหนีสงครามเอ้ย ไม่หนีสงครามคนรัสเซียเขาอะตั้งหลายคนอะภูมิใจอยากไปรบเพื่อชาติตั้งเยอะตั้งแยะ มีแต่ตัวอเมริกันนั่นแหละที่ส่งอาวุธให้กับตัวยูเครนแล้วแบบใช้ยูเครนเป็นเครื่องมือในการทำสงครามรู้เปล่าอเมริกามันชั่วร้ายแค่ไหนรู้ไหมตาสว่างได้แล้ว ตาสว่างได้แล้วพูดไปเลยตาสว่างเถอะ ตาสว่างพูดเลยก็มัวแต่แบบเนี่ยโง่งมเพราะการศึกษาอเมริกันที่มันเอามาใส่ในตัวมาการศึกษาประเทศไทยเราอะเด็กเลยโง่ไงเด็กเลยแบบคิดไม่เป็นอเมริกาทำอะไรกูมองว่าดีหมดกูมองว่าเยี่ยมหมดเด็กมันคิดไม่เป็นเพราะการศึกษาอเมริกามันอยู่ในการศึกษาไทยแต่หลายคนที่พูดอย่างเงี้ยมันก็จบจากอเมริกามา คือแบบ จริงโง่โง่โง่มากพวกนี้โง่จริงโง่นะโง่คืออะไรที่น่าภูมิใจในประเทศไทยไม่ภูมิใจไปเชื่อญี่ปุ่นไปเชื่อตัวมาเป็นแบบไอ้ยุ่นเนี่ยไปเชื่อว่าแบบว่าเนี่ยนะประเทศไทยเรานะแบบการตัดสินใจจะลาออกมันยากแต่อย่างน้อยก็ต่อท้ายก็ฟังเสียงประชาชนหน่อยอ่ะเออฟังคือแบบมามาวิจารณ์ได้ไงอะวิจารณ์ได้ไง คุณท่านจะว่าเขาโดนบังคับให้ออกอ่ะเออเขาไม่ได้บังคับให้ออกเขาเจ็บมือเขาเปิดเปิดภาพผิดอืม
คุณสุภกรจันงามเชิญรับยาที่ช่องสี่แสนสองหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบเก้าค่ะ
เขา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 เจ็บมือ เฮ้ยมามาหาผมไม่นี่อีกเนี่ยเนี่ยก็ก็เป็นอย่างเงี้ยก็อคติแบบเนี้ยไงเออเนี่ยนะแล้วพิมพ์ชื่อนามสกุลกูถูกด้วยนะ <laughs> นี่ติดตามผมมานานมากเลยนะคุณมาลานะพิมพ์ชื่อนามสกุลผมถูกเลยเหรอ <laughs> นี่พิมพ์ถูกทุกตัวได้นะนะเออพิมพ์แม้กระทั่งถูกไอตัวมาเป็นสอสลาเออเขาเจ็บมือเขาเลยแบบนี้ไงแต่จริงๆไม่ได้เจ็บมือหรอกเจ็บใจมากกว่าพูดขอโทษ ขอโทษขอโทษเฮ้ยผมขอโทษขอโทษเจ็บมือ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 ครับไม่ไม่ได้ อยู่ไทยมานานเท่าไหร่กันเนี่ยอาจหาวิเคราะห์สภาพสังคมการเมืองประเทศนี้เคยคิดว่าคนญี่ปุ่นมีความสามารถด้านการวิเคราะห์และแยกแยะ คือคนญี่ปุ่นมีความสามารถในการแบบวิเคราะห์และแยกแยะแต่การรับฟังข้อมูลซ้ำๆเพียงแหล่งเดียวไม่ถือว่ามีความสามารถที่ว่าก็จะคิดว่าคุณเป็นคนญี่ปุ่นส่วนน้อยอุ้ย โอ้ โอ้ยคนญี่ปุ่นส่วนน้อยกินบนเรือนขี้รถบนหลังคาไม่นะเป็นไงล่ะถึงเวลานะนะกินบนเรือนขี้บนหลังคานะทำให้ต่อมาเมื่อวานวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เนี่ยทางตัวออกมาเป็นคุณสกาได้ออกมาโพสต์ขอโทษนะครับขอโทษจริงๆจากใจครับที่พูดสิ่งที่คนต่างชาติไม่ควรจะพูดครับจากนี้จะคิดได้มากขึ้นก่อนที่จะทวีตครับขอโทษนะครับเอาจริงๆว่าพูดได้นะครับพูดได้ครับทุกคนมีสิทธิ์ในการวิจารณ์การเมืองของต่างประเทศได้เลยได้ครับถ้าเกิดว่าคุณนั้นก็คือว่าเป็นพลเรือนชาวโลกโลกเราครับอยู่ด้วยกันครับผมเราไม่ว่าจะเป็นคนชาติไหนสัญชาติอะไรยังไงเราเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกัน Homo sapiens sapiens ฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าเราสามารถวิจารณ์การเมืองกันได้ครับเราสามารถที่จะพูดคุยกันได้เราอยู่ในโลกเดียวกันครับเราไม่ได้แบบอยู่คนละดินแดนกันเราไม่ได้อยู่กันในคนละแบบทวีปกันคุณด่าเราได้เราด่าคุณได้เราวิจารณ์กันช่วยกันทำให้โลกนี้สวยงามขึ้นอยู่ด้วยกันนะครับไม่ใช่แบบว่ากูจะอยู่แต่ในกะลาอย่างเดียวเหมือนกับคนบางกลุ่มเขานะครับวิจารณ์ได้ครับคุณเป็นใครก็ตามคุณผมเนี่ยจะวิจารณ์การเมืองของตัวอังกฤษผมก็วิจารณ์ได้เพราะว่าคือมันก็เป็นสิทธิ์ของพลเมืองโลกใช่ไหมเราก็อยู่ด้วยกันในสังคมเลยว่าไปตัวออกมาพลเมืองอังกฤษเขาไม่ได้อยู่ในเมืองไทยก็จริงแต่เขาก็สามารถวิจารณ์ตัวออกมาเป็นการเมืองไทยได้เหมือนกันเพราะว่าต่างคนก็ต่างเสพข่าวกันต่างเสพการเมืองกันอิสรภาพในการวิจารณ์อิสรภาพในทางสื่อครับผมถูกไหมล่ะฮะเออโลกาภิวัตน์อยู่ร่วมกันอยู่ร่วมโลกสามารถได้ใจนี้ได้นะครับนะอืมฉะนั้นวิจารณ์ได้อะไรได้ครับผมอืมทีนี้เนี่ยถ้าแฟร์ๆคุณก็มีสิทธิ์พูดสิ่งที่คุณคิดเข้าใจแต่ประเด็นการเมืองมันมีเรื่องซับซ้อนมากและลึกไปถึงความมั่นคงชาติที่คนที่เราคนไทยประสบกับการมีกลุ่มคนยุยง
ตอนต่างชาติมาล่าอาณานิคมมันสนมึงไหมพวกสามกีบผมไปเจอมานะห้าร้อยห้าสิบห้า
แป๊บนึงนะเฮียอะไรเนี่ยคนต่างชาติมาล่าในคมเนี่ยมันสนมึงไหมพวกสามกีบตอนต่างชาติมาล่าในคมมันสนใจพวกมึงไหม กูยังไม่เกิด ตอนนั้นผมยังเป็นนี่อยู่เลยถ้าจำไม่ผิดอ่ะตอนนั้นจำได้ว่าตัวเองอ่ะชาติที่แล้วอ่ะเกิดเป็นสาวสวยแล้วทีเนี้ยเป็นสาวสวยมากแล้วก็คือว่าจำได้ว่าตัวเองเนี่ยนะคือเป็นแบบขุนนางใหญ่โตเลยเออเป็นขุนนางสวยงามเลยและมีผู้ชายมาติดผมจะไปหมดตอนนั้นตอนที่ตัวมันเป็นฝรั่งมานะฝรั่งมาหาผมมาหาหนูนะตอนนั้นอะมาหาฉันแล้วเขามาถวายเครื่องแหวนนินทองเป็นเครื่องเพชรเยอะแยะมากมายเลยเขาถวายฉันเยอะมากเลยมากฉันก็แบบว่าแบบขอบคุณนะจ๊ะที่จะมาแบบถวายฉันแต่ฉันไม่หลงรักเธอหรอกแล้วฝรั่งคนนั้นนะที่มาถวายของก็ร้องไห้ไปพอฉันน่ะไปส่องกระจกแล้วก็แบบว่าดูเครื่องแหวนนินทองที่แบบว่าตัวแบบฝรั่งคนนั้นมันถวายมันเอามาให้ฉันนะนะฉันรู้สึกว่าฉันสวยมากเลยมากฉันก็เลยรู้สึกว่าแบบโอ๊ยเพชรนี่มาส่องตาจนแสบตาหลับตาไปแล้วลืมตาขึ้นมาก็รู้ว่ากูฝันอยู่ ถ้าแฟร์ๆเนาะอ่าก็คือว่าแบบมันมีกลุ่มคนที่เขากำลังยุยงให้กับตัวมาคนรุ่นใหม่เนี่ยล้มล้างการปกครองอยู่โอ้ สตีฟ จ็อบส์ครับผม ชัวร์ครับ เอาจริงๆ รู้ปะพวกคุณแม่งไม่รู้อะไรที่ที่สมคิด คลื่น วี ทู เค มาจาก iPhone สตีฟ จ็อบส์เป็นคนประดิษฐ์ จริงๆ สตีฟ จ็อบส์ยังไม่ตายครับผม สตีฟ จ็อบส์เปลี่ยนชื่อใหม่ ชื่อว่าสตีฟ ชินวัตร จริงๆ สตีฟ จ็อบส์ยังไม่ตายครับผมเผื่อหลายคนไม่รู้นะ สตีฟ จ็อบส์ไม่ตายครับ สตีฟ จ็อบส์ยังมีชีวิตอยู่ เปลี่ยนชื่อเป็นสตีฟสตีฟชินวัตรครับผม อืม มันยังอยู่เว้ย และมันรอคอยทำลายประเทศไทย เพราะว่าตัวออกมาเป็นสตีฟ จ็อบส์เนี่ยนะ หวังว่าถ้าวันไหนก็ตามเนี่ย ได้กลับมาเมืองไทยพร้อมกับตัวออกมาเป็นอีทักษิณนะ มันจะไปขุดแร่ไวเบเนียมที่อยู่ข้างใต้ตัวมาเป็นแบบจะเรียกว่าสนามหลวง แล้วมันจะเอาแร่ไวเนียมตัวเนี้ยไปสร้างอาวุธเพื่อที่แบบว่าจะมาแบบเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ให้กลายเป็นบ้านเมืองของมัน ระวังนะ รู้ปะว่าทำไมเขาถึงต้องปิดสนามหลวงไว้ เพราะใต้สนามหลวงมีไวเบเนียมอยู่ ใต้สนามหลวงมีแร่แร่อยู่ที่ไม่มีใครสามารถแตะต้องได้ เพราะถ้ามีคนแตะต้องปุ๊บ มันจะขุดขึ้นมา แล้วมันจะใช้แร่ตัวนั้นในการที่จะครอบครองโลกใบนี้ น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก ระวังไว้นะ เออ ระวังไว้เพราะมันมีคนคอยยุยงให้คนรุ่นใหม่ล้มล้างการปกครอง ซึ่งมันแบ่งขั้วการเมืองชัด คุณอาจจะคิดว่าเป็นแค่เรื่องรัฐบาล แต่จริงๆมันไม่ใช่ ถ้าเขาคงคอมเมนต์ว่าอะไร ถ้าเขาคงคอมเมนต์ว่ารัฐบาลดีมาก สุดยอดมาก อยู่ต่อนะลุงตู่ เชื่อไม่มีทัวร์ลง ก็ทีนี้เนี่ยมีชาวเน็ตแห่ก็ไปให้กำลังใจคุณอิสากะกันเยอะนะครับ ไม่ต้องขอโทษครับ ไม่ได้พูดอะไรผิด อืม นี่จริงๆนะไม่ไม่พูดอะไรผิดนะครับ ถ้าเป็นมุมมองผมนะ อันนี้ไม่โจกนะ คุณอิสากะพูดได้วิจารณ์ได้ครับ ไม่มีอะไรผิดครับผมนะตรงนี้พูดได้ครับ
ปู่ซื้อยามากินไหม
สรุปครับง่ายๆสั้นๆก็คือว่าคุณไม่ว่าจะเป็นใครไม่ว่าจะเป็นอะไรนะฮะ สามารถแสดงความเห็นทางการเมืองได้นะครับผมถึงเวลานั้นนะฮะ อืม นะครับ คุณแสดงความเห็นการเมืองได้นะครับ ไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบว่าเสียหายหรือยังไรละกันนะตอนจบนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นใครไม่ว่าจะเป็นคนแบบไหนอยู่บนโลก ไม่ว่าคุณจะเป็นคนประเทศนั้นไหมสัญชาตินั้นไหมอยู่บนดินแดนนั้นไหมหรือยังไร แต่ว่าคุณก็ถือว่าเป็นคนที่ก็สามารถที่จะนี้ได้เนาะสามารถที่จะวิจารณ์ได้อะไรได้ละกันนะถึงเวลานั้นนะครับผมนะนั่นแหละครับผม อืม